ตั้ง อันนี้ใช่ไหม
ฮะ
อันนี้ใช่ไหม
อันไหน
เนี่ย
เดี๋ยวดิแป๊บนึง พร้อมยังอ่ะ
ยังไม่พร้อมจะกินอยู่
จะกินอยู่ แล้วเมื่อไหร่หนูจะพร้อม
ครับ
ฮะ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โอเค ผู้พันครับ
ครับ
หนูกินอะไรอยู่อ่ะ
สับปะรด
อะไรสับปะรด <laughs> กระท้อนกระท้อนพันธุ์อะไรลูก
กระท้อนพันธุ์อะไรครับ
พันธุ์อะไรล่ะ มันเป็นพันธุ์อะไร
พันธุ์อะไร
เอ้าไม่กระท้อนอ่ะมันชื่อพันธุ์อะไร
ฮะ
ก็ที่เราเตรียมกันไว้น่ะ พันธุ์อะไร ฮะ
บาเลมโบ
บาเลมโบโอ้แม่เจ้า <laughs> อร่อยไหม
อร่อยลองกิน
ไม่
ต้องจับกล้อง
ไหนมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆหน่อย นี่นะคะกระท้อนนะคะ
กระท้อน
ใครอยากกินสั่งได้นะคะกระท้อนลูกใหญ่มาก
เยอะไปเลย
ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยไหนหนูแล้วเอาฝามันมาปิดที่ลูกแต่เดินดีๆนะ นั่นน่ะฝากระท้อนน่ะไอ้ที่แม่ปอกออกอ่ะ
เอาแม่ ถ้าเอาฝาอันนี้มาปิดมันใหญ่
มันไม่ได้มันเปื้อนไม่เอา
มาแม่
ฮะ
ดูดิ
ครับ
ใหญ่เท่ากันเลย
ครับลูก
ใหญ่เท่ากันเลย ฝามันไม่ปิดอะ
เอามาเร็วๆระวังมีด
นี่
ไหน
นี่ ใหญ่มากเวลา
อ๋อ เปิดออกแล้วก็กิน ปิดไว้อ่ะ มาขายของต่อดิเอา ขายยังไงเนี่ย ขายยังไงครับ
หาย
ลูกละกี่บาท
40 บาทแล้วกัน
ฮะ
70 บาทแล้วกัน
40 บาท ลูก
40 บาท
40 บาท ลูกเดียวอะเหรอ จะไม่รวยตายเหรอ
ไปตายดิ
นะไม่เอาไม่เอาสกปรกลูกไม่เอา นี่แหละคนเล่นซนอ่ะ ใหญ่มากจริงๆอ่ะดูภูดิ เป็นปุยนุ่นเลยอ่ะ อร่อยปะ อร่อย กินผลไม้ทั้งวัน มีคนถามว่าหนูกับพี่เบสอะใครหล่อกว่ากัน
พี่เบส
ใช่เหรอ
ใช่
ตอนนั้นทำไมหนูบอกว่าหนูหล่อกว่า
หนูไม่ออกกว่าแล้วพวกหนูใส่ยานี้เต็มหน้า
หนูเลยไม่หล่อเหรอ โอ้ยหนูก็หล่อนะแม่มองหนูก็ดูดีอยู่นะ
ไม่หรอก
ยกให้พี่เบสแล้วใช่ไหม
หนูให้พี่เบสแล้ว ไม่หล่อหนูไม่หล่อ
เออ โอเค
ไม่หล่อหนูไม่หล่อไม่หล่อ
โอเคค่ะ ใครอยากรับประทานนะคะกระท้อนนะคะ
กระท้อนไฟ
ใหญ่มากสั่งได้นะคะทุกคน สั่งแม่นกได้อันนี้ส่งได้ไม่มีปัญหา กำลังสวยเลยค่ะกำลังดีเลยค่ะ สุดยอด หวานด้วยนะ มีอมเปรี้ยวนิดๆใช่ไหม อมไหมอมดิมันต้องอมเปรี้ยวหน่อยๆไง